จริง แหละเนาะ
เปิ้นว่าทำบุญผลจึงจะบรรลุ อย่างเฮาบรรจุนะพระรอดใส่พานนะ วันนี้เฮามาหันมหาวัน ไปตี้งานตี้ไหนได้บรรจุ ไปตี้อื่นยังบ่มีโอกาส มันวิดมันขาด ข้าจะเป๋นคนอู้ อู้จ๋าต๋ามหื้อมันบรรลุ เจิญเต๊อะมาบรรจุนะพระรอดองค์คำ
เจ้า เจิญจวนปี้น้องตี้เปิ้นบ่เกยมาเนาะเจ้าเนาะ
เจิญตึงหมดนะศรัทธาตายก ยังซอจะสาธุเมื่อมาได้ในก๋าน วันนี้เฮามาซอในงาน พุทธจึงอาจจะหันโขนงามนะเปิ้นเล่น เปิ้นจะมาเล่นเรื่องพรหมพงศ์อสุรา บอกสุนันทาตะกี้เฮาก็ได้เล่น จ๋ำได้อยู่ก่อ
ก็อย่าลืมนะวะ
จริง นั่นแหละเนาะ
ก็มาตึงน้อยรุ่นใหญ่ เปิ้นได้เอาใจ๋ใส่ แสดงโขนกั๋นนา แล้วเฮาจะได้ฮู้หันสิ่งตี้สำคัญ ตะกี้เฮาว่าได้ฮู้ ก็ว่าจะเป๋น ก็ว่าต๋อนไหน เรื่องใดแล้วก็ยังได้ฮู้ ตะกี้เฮาบ่ได้ฮู้ บ่าเดี่ยวจะขอต่อตามความ
โอ้ เนี่ยจ้ะ
ต่อไป
ใค่ฮู้ว่ามันเรื่องหยัง
ใค่ฮู้ค่ะ เมื่อมาแล้วเขาจะต้องได้ฮู้ อันเขาต้องฮู้ว่าเป๋นเรื่องอะหยัง ต๋อนนี้มันต้องม่วนต้องงัน เปิ้นไปต๋อนเอามาแสดงหั้น เพราะว่าต๋อนนี้มันเป๋นต๋อนสำคัญ เฮาจะได้หันเป๋นเรื่องใดกั๋นนั้น ลง ลง ลง
เปิ้นว่าพรหมพงศ์วงศ์อสุรามาเล่น ถ้าจะมาเล่นก็ถามว่าเรื่องอะหยังฮะ
เรื่องอะหยังเจ้า
ต๋อนนี้มันเกี่ยวกับยักษา อสุรา อันนี้ก็หมายถึงยักษ์ เรื่องยุ่งๆ ของวงนะยักษา จะบอกสุนันทาบ่ได้ข้าบ่ฮู้นัก เปิ้นว่าขูต่อ เปิ้นมาเอิ้นตัก เปิ้นก็เลยบอกข้า ขึ้นมา
อ๋อ อันนี้เป๋นต๋อนของยักษ์
เออ ยัก
ยักษา เออ นี่ก็ต๋อนสำคัญเนาะ
เปิ้นว่ายักษ์จะได้มากำเนิดเป๋นยักษ์ประเสริฐในชั้นสวรรค์หา อยู่ในเมืองพรหมเมืองบนพุ้นกา ก็เป๋นยักษาอยู่ในหั้นจ๋นได้ ตั้งแต่เริ่มแรกเรื่องได้มากำเนิด ตั้งแต่เรื่องต๋อนเกิด เปิ้นจะมาเล่นไว้
โอ้ ตั้งแต่เกิดเลยนะ
เออ ทศกัณฐ์บ่ใจ้เป๋นทศกัณฐ์บ่ได้หรอก และเนาะ
เป๋นว่าเปิ้นจะแสดงสุดตุ๊ก บ่มาระทึกตึงอยู่ในใจ๋ ถ้าเฮาบ่ตั้งอกบ่ตั้งใจ๋ ก็ไปแสดงไปอย่างอั้นบ่ฮู้เรื่อง เฮาว่าจะต้องมาตั้งใจ๋หน้าเวที ตี้เปิ้นได้มี ใผก็ตึงเสีย ก็บ่อั้นมันตึงบ่ฮู้เรื่องว่าจะได้มาเป๋นไป
แล้วได้จะว่าหื้อฟัง
เรื่องยักษาตั้งแต่กำเนิด
เออ
ก็เป๋นว่าเรื่อง เอาต๋อนนี้ตั้งตั๋วไอ้ปี้เขาว่าเป๋นยักษา ตั้งแต่ตี้เปิ้นเกิดมา ถ้าแม่มารดาก็ตึงลูกตึงเต้า เปิ้นว่าข้อความมันจะเป๋นอย่างใด ขอสังเขปก็เข้าใจ๋ สุนันท์เอาต๋อนกำ
ก็
อ๋อ มันฮู้เห็นหน่อยแล้วก็จะได้เข้าใจ๋ง่าย
เปิ้นจะเล่นเรื่องแรก ต๋อนเก๊ากำเนิด เปิ้นว่าต๋อนเกิด ลงงูยักษา เกิดเป๋นยักษ์ อันนี้มันลุกไหนมา อันนี้แล้วกาบนสวรรค์ปู๊นก่อน เปิ้นว่าเรื่องพระนารายณ์ปราบนนทุกข์ อันนั้นเป๋นยุคกระตึงบ่พัดบ่ผ่อน เรื่องเก่าเรื่องเดิม เรื่องตั้งแต่ก่อน ตั้งสมัยพระนารายณ์เอานนทุกข์มายั้ง
ลุกสวรรค์ขึ้นมา
เออ
อ๋อ เนี่ย ใผได้ฮู้พ่อง
เรื่องเก่ามันคือเรื่องของนนทุกข์ เป๋นยักษ์กระจัดตุ๊กข์อยู่ตี้บนสวรรค์ คนใดไหว้พระอินทร์เขาจะได้หัน เอาหัวมาตั้งมันล้างตี๋นหื้อเปิ้นได้ คนใดก็เอามือไปจี้หัวนนทุกข์ มันเป๋นยักษ์ขี้ตุ๊กข์ เขาเอามาเล่าไว้
ยักษ์ขี้ตุ๊กข์
เออ นนทุกข์ เป๋นเรื่องของนนทุกข์ อันแลเนาะ
ก็ว่าเป๋นเรื่องของนนทุกข์ บ่ใจ้ว่าตุ๊กข์ว่าเซาะหากิ๋นนะ
เออ
เพราะว่าอันนี้มันเป๋นเรื่องจริงนะ บ่มีมนทินใดเอามากล่าว เปิ้นก็ลุกจากเมืองบนสวรรค์
แม่น
เฮาตึงบ่ได้หันตั้งแต่เดิมแต่เก๊า เฮาต้องมาฟังเปิ้นแสดงแล้วเปิ้นเล่า เฮาจะฮู้เถิงเก๊าว่าความจริง
โอ้ แม่นนทุกข์เนี่ยนะ มันอยู่ประตู๋จะขึ้นไปหาพระอินทร์ฮะ
เป๋นว่ามันมีอย่างอี้ ก็ตั๋วไอ้ปี้ถ้าใผบ่เข้าใจ๋ มาเต๊อะ มาเต๊อะ เปิ้นแสดงลวดลายว่ามันเป๋นอย่างใด แล้วตั๋วปี้อ้าย เพราะว่าลุกจากบนฟ้าบนสวรรค์ เฮาตึงบ่ได้หัน และจะขอบอกไว้
อี้หยัง
เอา มันเป๋นยังไงบอก ตอนบ่ได้สัมภาษณ์เนาะ
ว่านนทุกข์เป๋นพนักงานล้างตี๋น เออ พระอินทร์ตี้อยู่บนสวรรค์ มันตุ๊กข์ยากลำบาก โวยพรว่ามันอยู่บนสวรรค์ ใผก็ตึงมาดูถูก เลยไปขอของวิเศษ พระอินทร์ก็สังเกตแต่ด้วยความพลันผูก เลยเอานิ้วเพชรไปหื้อตั๋วนนทุกข์ คือเป๋นของดีประจ๋ำตั๋วมัน
โอ้ พระฮู้เลยนะ จะไปล้างตี๋นจ้ะ
เออ เอาไว้ป้องกั๋นตั๋ว นิ้วเพชร เอาหื้อว่านนทุกข์ บ่หื้อมันตุ๊กข์ ใจ๊มันหื้อดีๆ ของตี้ตั๋วสูมี ใจ๊หื้อมันดีๆ เกิดประโยชน์เอาได้ นนทุกข์มันขี้โขด เขามาดูถูกดูแก่ เอานิ้วเพชรนี่แกชี้คนนั้นก็คนนี้
อ๋อ
กะชี้
ของพิเศษ
เออ
จี้ต๋ายก็ต๋าย
เออ แน่นอน
เป๋นว่าหื้อนิ้วอันนี้มันเป๋นของพิเศษ เฮามาสังเกตตึงบ่กั๋วอะหยังนา จิตใจ๋แล้วของมันก็เบิกบานบ่กอง เปิ้นเอาปันหื้อติดตั๋วไว้
แม่
ใจ๊ประโยชน์ก็หอมตึงดี ตี้ของเปิ้นมีเปิ้นเอาว่าหื้อได้ เป๋นว่ามันก็มีความดีเอาไว้ เปิ้นถึงหื้อมันใจ๊อย่าว่าใจ๊
เปิ้นว่าเอาหื้อแล้วใจ๊ดีๆ เน่อ ใจ๊เป๋นของประจ๋ำตั๋ว ของดีใจ๊มันดีๆ
ก็เปิ้นว่าหื้อใจ๊ หื้อมีจ้องใจ๊ จะเอาไปไว้ ไว้ทำลายใผ ถ้าบ่อย่างอั้นเปิ้นตึงบ่ใค่ บ่เอาไปตี้ไหนว่าอั้น เปิ้นหื้อเอาใจ๊ เอาใจ๊ในตางตี้ดี ถ้าสูกับหื้อดี หื้อมีไว้แหมซ้ำ
นั่นน่ะ ถ้าเป๋นคนขี้น้อยใจ๋นะ
อ๋อ นี่เห็นบ่ นี่ไงเนาะ
เปิ้นว่านนตุ๊กข์ล้างตี๋นเขาดูถูก เขาดูถูก นนทุกข์มันล้างตี๋น โอ้ เสี้ยงละ
เป๋นเฮา เฮา
เดี๋ยวก่อนเด้อ น้อยใจ๋ เดี๋ยวเขาอู้กั๋นเด้อ แจ้งปี้ อัน แจ้งปี้
เป๋นเฮา เฮาก็บ่น้อยใจ๋ ไปล้างตี๋นพระอินทร์เนี่ย เพราะมันหกหน้า
เอ๊ะ ก็ดูถูกหัว
ไผมาดูถูก
ล้างตี๋นคือรางวัล อ้าว ขอบคุณแม่
โอ้
ขอบคุณแม่ เนี่ย เอานิ้วไปจี้หัว
ไปนิ้วกะ
เพราะคนล้างตี๋นกะ เพราะว่าโดนถูกอะ ล้างตี๋นแล้ว เอ้า ขอบคุณแม่ แต่เขาเป๋นเจ้าอย่างดี หื้อลูกมันดูถูกเขา อยู่ปากประตู๋เนี่ย ตี๋นขั้นไดเนี่ย พอได้จะล้าง โอ้ จะปาตี๋นเปื้อนเข้ามาเน่อบนสวรรค์
นี่ก็น้อยใจ๋เหมือนกั๋นนะเฮ้ย
เออ
ใจ๋แล้ว ยินดีเน่อเนี่ย
เออ ก็เนี่ยกะ แล้วก็ขอยินว่า พอได้แม่ก็จี้หัวเฮา พอได้แม่ก็ยุหัวพ่อเนี่ย แหกขมอมปอแบงโพมจนว่าบ่มีนะ อันเนี้ยโนนทุกข์
เออ น้อยใจ๋เนาะ
เออ อ่ะ แล้วมึงนี่หยัง มึงหื้อกูจ้วยได้ได้อ่ะ แท่นประแทนของวิเศษหื้อเฮาอย่างเต๊อะอีเนาะ
อ๋อ
แต่งเอามาทดแทนความน้อยอกหมองใจ๋ อ่ะ มึงเอานิ้วเพชรไปอ่ะ
ของพญาอินทร์น่ะ
เออ กูจะหื้อมึงนิ้วเพชรนี่ เนรมิตเนี่ยก็ได้ ใจ๋ดีก็ดี ใจ๋ฮ้ายก็ฮ้าย ก็ว่าอีก
โอ้ นิ้วเพชรมันก็เอาไปว่างั้นน่ะ
เออ คันนี้มันเลี่ยมจิริจิริก็มันจะจี้อย่างแมบมง แมบมง แมบมงอีก
แต่เปิ้นบอกหื้อมันว่าต้องใจ๋
เออ ใจ๋ดีก็เป๋นดี เออ ใจ๋ฮ้ายก็เป๋นฮ้าย
มันก็น่าบุญแหละเนาะ
แล้วก็อุ่นใจ๋ละ กระเด็นเสร็จกูแน่
แก้แค้นน่ะ
เออ อาจจะเปียเพลงเหรอแม่ มันกำมาเอาเว้ยเลยนี่แหมน้อยมีก่อน
ได้ของ
อันนี้ข้าแจ๋กันเนาะ ข้าได้เว้ยเว้ยก่อน
ได้ของ
นี่ อันนั้นนิ้วเพชรมีแล้วนะ นนทุกข์นั่นแหละนะ
โอ้ อี้เฮาไปเป๋นอันคนรักปี๋อันนี้
โอ้ ค่าแรงอีกก็ว่าแรงไว้อ่ะ ขอบคุณสุนันทา
โอ้ เฮาจะเอานิ้วเพชรนะคะเฮาได้นิ้วเพชร
โอ้ เปิ้นหื้อใจ๊ไปในทางตี้ถูกตี้ควร
เฮาก็อย่าใจ๊ตี้ทางตี้ควรนะ สะใภ้ สมมุติว่าใผตุ๊กตุ๊กใผจี้หื้อเลย เลย เลย อีดูเปิ้นนะ ตี้เปิ้น
มันบ่เกี่ยวกั๋นนะ อ่ะ พอได้ปี๋มาละ อ่ะ เอาเพลงเหรอไหม มีเหรอ
เป๋นเรื่องเป๋นราวนะ
เอามาแล้ว แต่เพลงงิ้วมันจะยายกระเดียวก่อน อ่ะ งิ้วมันจะขึ้นบ่ออก เออ ตันกะ ซัวกะ ฮะ เอา 3 โมงครึ่ง อันนี้มัน how many โมง เออ ได้กะ 4 โมง 2 โมง
3 โมง
อ่ะ ได้ อ่ะ เข้าใจ๋ ถ้าบ่มีก็เอางิ้วมาให้ไหม
ถ้าบ่สูดบ่ลงเนอะ
เอางิ้วมา งิ้วมา
เอางิ้วก็ได้ เวลามันจะมีน้อย
เนาะ เวลาเหลือน้อย
จ้ะ
เออ
เจ้า ขอเจิญจวนปี้น้องตวยเน่อเจ้า บูชาพระรอดนะเจ้าเนาะ ชุดละ 100 เดียวแนว
ชุดละ 100
บรรจุอยู่ในพระธาตุนะเจ้า
เปิ้นว่าโนนตุ๊กมีก้าคนมาดูถูก เนี่ยหยังก็บ่ถูก ตึงบ่ได้ใจ๋ ตึงมาไปขอองค์พระสนัย จะหื้ออันใดว่าเป๋นของวิเศษ เปิ้นก็ว่ามึงจะเอาอะหยัง กูจะได้บันดาลหื้อเป๋นนิ้วเพชร ก่อนว่าจ้างใจ๋ ก่อนว่าจ้างสังเกต ใจ๋ดีของนั้นน่าจะมีคุณ
โอ้ ต้องเอาไปในสิ่งที่ดี เดี๋ยวก็อย่ายึดคืนนะ
มันว่าโนนทุกข์กึ๊ดเอาในใจ๋ กำนี้เต๊อะมาในก็ได้หายสูญ ใผก็ว่าบ่ค้ำบ่จุน เอามือละมาดูหน้าผาก เอาว่าอั้น ก็ว่ามันโขดมันขี้น้อยใจ๋ จี้นิ้วลงไปต๋ายเหี่ยวหมู่นั้น
มันเนี่ยบ่ถูกเนาะ เอาหัว
จริงมาแล้ว
ใจ๋สิ่งตี้ดีมันก็มีแต่เล่า ก็ตั๋วกู้เฝ้าไอ้มันเล่าไขปัน ใจ๋สิ่งตี้ชั่วอันนี้มันสำคัญนะ จะบอกเมื่อมันฮู้ไว้ กั๋วจะเป๋นบาป กั๋วจะเป๋นกรรม และจะมาตวยต๋ามตี้มันเอานิ้วใจ๋ เนี่ยอี้มันของใจ๋บ่ได้ ก็ปี้อ้ายมันเป๋นสิ่งหนักบ่ดี เฮากั๋วมันบ่ดีก็มันน่ะเนาะ
เดี๋ยวมันมี เรื่อง
เป๋นว่ามันนะเป๋นคนตี้ใจ๋น้อย ก็ตั๋วผู้ห้อยจะยังได้หา ก็บอกว่าได้นิ้วเพชรเอามา อันนี้แล้วก็กระดังใจ๋ว่าอันนะ มันจะฮัก ถ้ามันจะจังใผ มันจะหื้อสมใจ๋ หาจะเอานิ้วนั้นอีก กั๋วเป๋นบาปเป๋นกรรมเนาะ แลเนาะ
เปิ้นว่าขี้น้อยใจ๋ อันนี้ก็เป๋นเหตุ เตวดามาสังเกต หันปอแย่นปอกั๋ว ปอละบ่แก้ละตึงเปิ้นตึงตั๋ว ใผก็ยู้หัวละแพทย์ กั๋วมันโขด นนทุกข์มันก็เลยเหิมเกิม เรื่องราวเดิมๆ มันก็ตึงได้ขี้กั๋ว มันกวาดผ้าทีละปาสวด เพราะว่ามันเป๋นคนสวด บ่กั๋วอันใด
มันมีของดีแล้วมันบ่กั๋วแล้วนี่
เออ บ่กั๋ว ไปลองมาจี้ฮะกะ ล้างก่อน ล้างก่อน
อ๋อ น่ะ ว่า
ปอใจ๋ล้างมันก็แปไปล้าง ปอใจ๋บ่ใค่ล้างมันก็เอาต๋ามใจ๋ คนใดละมาจิละมาแว่เป๋นภัย เอานิ้วจี้ไป หายอกลงหั้น มันไปเดือดร้อนแถวพระนารายณ์ จุเอาละบ่ได้มาแก้ไขก่อนนั้น อี ปุ้น พระนารายณ์นี่นะ
เรื่อง
ไปเลยเนาะ
ก็มันน้อยใจ๋ น้อยใจ๋แล้วมันนึกว่ามันเป๋นกำกึ๊ด ใผจะเยียะอะหยัง ตั้งแต่นี้ไปว่ามันบ่กั๋วสักอัน ใผจะเยียะอะหยังก็เข้ามาแล
แม่น
กำนี้มันจะเกิดปัญหา อันนี้แล้วกาละหาว่ามันนี่ ใผจะเยียะอะหยังก็หื้อเข้ามาแล ว่ามันบ่กั๋วอะหยังสักอัน
นั่นน่ะ
โอ้ ได้ใจ๋ ก็เป๋นอย่างใดจะไปกึ๊ดอย่างอั้น บ่ดีเจ้นนั้นคนมันได้สร้าง เพื่อเฮาสักการะบูชาของดีแต๊เจอพญาอินทร์พันธุ์ แล้วก็มันว่าสมอกสมใจ๋จะเอาไปตี้ไหนบ่ได้ขายบ่ได้ซื้อ แน่นอน
เปิ้นว่าเมืองบนน่ะเดือดร้อนเอาปี้ไป คนพระนารายณ์เขาไปฟ้องไปจา
ฟ้องว่าไหน
เตอะละองค์นารายณ์เขาแก่ เจิญลงมาละแก้ปัญหามันก่อน เปิ้นว่าบ่โดนคุกมันสร้างเรื่องวุ่นวาย จะเอาอย่างใดละตึงบ่พักบ่ผ่อน เดือดร้อนละตึงคนใหญ่ละอ่อน ตึกมาลุ้นมาก่อน บุญนาไว้
คนมันแก้ก่อน
นนทุกข์มันบ่ใจ้เป๋นคนแง่ว กึ๊ดแต่แงวแงวเฮาต้องได้แป๋งใจ๋ มาเป๋นกำกึ๊ดละต๋นพระนาร ยณ์ แหลงลงไปเป๋นนางงามมาว่าอั้น ไปหลอกไปล่อละนนทุกข์เข้ามาฟ้อน หื้อมันอ่อนอ่อนละเลยมีเรื่องละตอนนั้น ยี่
เอาไปหลงความงาม
นั่นแหละเนาะ
ก็เป๋นว่าตั๋วได้เอามาอ้าง ตุ๊กใจ๋เครียดลักแต่จะยังได้หา มันครอบปัญหาขึ้นมา อันนี้แล้วกาท่านจะต้องไปแก้ ก๋ายก็เป๋นแม่ญิงงาม จะได้ติดต๋ามตั๋วมันแน่ๆ แล้วจะต้องเป๋นคนแก้ว จะเอาปัญหาจังใด
โอ้ มาอ่อยเสน่ห์กั๋น
อ่อยเสน่ห์เข้าใส่ เพราะว่าป้อจายคนมันหันญิงงาม มันตึงติดต๋าม ติดต๋ามไปเถิง แต่พอมันมาลืม นึกเถิงของตี้มันว่าอันนะ มันเมาก้าสาวงามสาวสวยกับนี่ มันจะซวยบ่ได้เอาเห็นซ้ำ จริงแลเนาะ
เปิ้นว่ามีกบมันก็ยังมีเง้า เปิ้นว่าเถิงคราวเปิ้นมาแก้ปัญหา โตดพระนารายณ์มาอ่อย สิเน่หาเป๋นญิงงามนี่กาว่าจวนมันไปฟ้อน จุนนทุกข์เอามือจี้ใส่ตี้ตั๋ว เอาจี้ใส่หัวเป๋นไม้ไม้ฮ้อนฮ้อน เถิงละเวลามันบ่พักนะบ่ผ่อน มันก็เลยลวดต๋ายลงไป
โอ้ นั่นว่า มันประมาทเนาะ
เป๋นว่าความแค้นมันถมหนาถมแน่น อันเรื่องความแค้นมันตึงบ่แล้วใจ๋ มันเลยอวดแต่กั๋นพระนารายณ์ กั๋นว่าต๋ายไปคือเป๋นโลกหน้า ขอหื้อมีแฮงนักเหลือพระนารายณ์ มันจะเอาหื้อวอดไปเหลือสวรรค์จั๊นฟ้า
สุดใหญ่วะ
แน่จริงพระนารายณ์จะมามีแฮง ขอหื้อแฮงมีแฮงนักๆ เลย
มากระทะไทยพระนารายณ์ขึ้นฮอด ก็พ้น อย่าบอกมันตึงบ่ฟังใผอะ ยากอย่างอี้จะไปได้อย่างใดอะ ว่าในใจ๋ก็มันต้องใสสะอาด ไปทำก็อย่างไปนา มันมีมายา ก็ตึงว่ามา ต้องทำจิตใจ๋สะอาด จะไปหากทำร้ายใผเลย
เนี่ย เก๊ามันเป๋นอันเนี้ย เข้าใจ๋ละ
เข้าใจ๋ เข้าใจ๋ บอกว่าก่อนมันได้ดีแล้ว จิตใจ๋ผ่องแผ้วมันก็ตึงว่าสม บัดนี้ละก็สมว่าสม จะไปโกงเอาใผก็ได้ ได้ของดีแล้ว มันก็สร้างความดี มันตึงบ่มีโอกาสเอาไว้ เป๋นไป มาอี้ เลยเนาะ
เปิ้นว่าพระนารายณ์ก็ตึงฮับคำท้า แล้วตกลงว่า อันนี้ข้าบ่ถือว่าเกิดจาติหน้าหื้อ 10 หัวกับ 20 มือ หื้อมึงไปตือมีก๋ำลังนักนัก นนทุกข์เกิดไปแล้วแกจาติหน้าออกมา อันนี้ว่ามันน่ะเป๋นยักษ์ ฟังกำปากกั๋นว่าข้าจะเอิ้นตั๊ก เฮาก็ฮู้กั๋นว่าเป๋นทศกัณฐ์
โอ้ น่ะ เพราะว่าลุกจากสวรรค์นะ
เออ เปิ้นว่าพระนารายณ์แป๋งกายมากำเนิด โอกาสนั้นมาเกิด เฮาก็ได้ฮู้หัน ตะแหลงแถมจาติอันนั้นมาเป๋นพระราม เปิ้นติดเปิ้นต๋ามบอกผู้นั้นผัวได้ เจื้อของยักษ์เกิดมาจากทศกัณฐ์ จาตินนทุกข์นั้นต๋ามต๋ำนานเปิ้นบอกไว้ เข้าใจ๋แล้วเนาะ
รามพระราม
เออ พระนารายณ์ก็ก๋ายเป๋นพระรามแล้วเนาะ
เป๋นว่ามันได้ก๋ายเป๋นยักษ์ มาเอิ้นปากทักว่ามาจากสวรรค์นะ ต๋อนแรกเฮานึกว่าอย่างใดก่อน จะได้ว่าจากสวรรค์ จากสวรรค์จั๊นฟ้า มาว่ายักษ์ยักษ์ มันตึงนะบ่ดี เป๋นว่าก็มีเป๋นมาแต๊กา กึ๊ดแล้วก็กึ๊ดใจ๋ว่าเป๋นว่าสวรรค์นะ บน
อันเนี้ยแล้วมาฮบก็เป๋นรามเกียรติ์น่ะ
เป๋นว่าเรื่องมันก็บ่ใจ้ตื้นๆ ถ้าใผบ่ตันมึง ถ้าใผบ่ตันแห อันนี้ตี้เปิ้นว่ามา เนี่ยใผจะบอกมาว่าอัน ใผบ่ฮู้ ตื้นเลิกหน้าบ้านตึงบ่ฮู้ ว่าก๋านคนเก๊าแหมซ้ำ
เข้าใจ๋แล้วเนาะ
โอ้ เป๋นว่าอย่าง
เป๋นเรื่องราวเกิดมาจากองค์ เปิ้นว่าเป๋นองค์ละของยาวรักษา ก๋ำเนิดเหตุมันเกิดขึ้นมา จากเมืองบนเมืองพรหมจันทร์ฟ้า จั๊นนะบ่าเดี่ยวเถิงรามรามเกียรติ์ เมื่อเฮาได้เฮียนนะเปิ้นก็เอามาว่า มีพระรามมาพระลักษณ์สองหน้า แล้วก็มีแผวตังทศกัณฐ์ นี่
พระรามพระรามทศกัณฐ์
เกิดมาเป๋นรุ่นนะพระรามพระลักษณ์ มาปะใส่ยักษ์เขาซ้ำมาฮบกั๋น เปิ้นว่าพระรามฮบกับทศกัณฐ์ มีแผวหนุมาน ตอยตานะแม่ได้ มีแผวนางสีดา มีแผวอีเทพ มันก็ตึงสมเหตุต๋ามต๋ำนานต๋อนนั้น อันเนี้ยเรื่องแรกเรื่องเริ่ม
หนุมาน
จี นั่นแหละเนาะ
เป๋นว่าเรื่องนี้มันยังยาวขนาด กำอู้กำปากมันบ่ปอเต็มใจ๋ เฮาผ่อก๋านแสด ปืนนึ่งก็เป๋นลาย ใผจะไปไหนจะไปไหนเนาะเจ้าว่า ปืนนึ่งเฮามาผ่อตวยกั๋น ตึงดีตึงงาม ตึงคนแก่คนเฒ่าว่า เปิ้นจะแสดงต้นปลายต้นเก๊า ผู้เฝ้าเฮาจะฮู้ว่าความจริง
นะ แล้วเปิ้นจะเล่าหมดเรื่องยักษ์ เรื่องทศกัณฐ์ เรื่องพิเภก เรื่องสปะ เออ
เปิ้นว่าวันนี้ วันนี้มันค่ำ ถ้าจะห้ามก๋านงานมันถือว่าได้ไปไหนอะ รายก๋านก็ของเปิ้นต่อไปอะ อย่างใด เพราะเรื่องนี้มันบ่เสี่ยง เปิ้นว่าต๋อนนี้เฮาค่อยขอเจิญจวนตี้เปิ้นเป๋นขบวนมาทำบุญไว้
น่า
เจิญจวนเปิ้นบูชาพระรอด แลเนาะ
เอาเป๋นละจังซอ เฮามาเกริ่นไว้ก่อน หื้อคนใหญ่และละอ่อน เปิ้นจะเข้าใจ๋ ต๋อนแลงว่าเขามาเมื่อใด ก็เรื่องราวไปก็เดี๋ยวจะติว่ามันเครียด รามเกียรติ์เรื่องราวจั๊นสูง จ้วยความพยุงหื้อมันถูกระเบียบ เฮาอธิบายไว้ร้อยเรียบ เปิ้นจะได้เข้าใจ๋ ตึง
แต่ถ้าเปิ้นฮู้มาหน่อยแล้วเปิ้นก็จะเข้าใจ๋ได้โวยขึ้นเนาะ
เปิ้นนึ่งมาผ่อตะเต็มมารายก๋าน เปิ้นจะมางานมหาวันบ่ผันผวน เปิ้นจะเอาเรื่องรามเกียรติ์ตึงมวล ตี้สมเปิงควร อันนั้นมาเล่น เป๋นเรื่องเผ่าพงศ์วงศ์อสุรา เป๋นเรื่องหมู่ยักษ์แสวันนี้เปิ้นละจะเน้น
เปิ้นเป๋นกว้าง กว้าง
จริงเนาะ
เรื่องรามเกียรติ์เปิ้นจะมาเล่น จะมีตึงเต้น ตึงก็ทำก่อนนา เพราะว่ามีพระรามพระรามแถวหนุมานมันนักขนาด
โอ้โห
ตั๋วแสดงเปิ้นนักเต็มตี้แล้วมาบอก เวทีแล้วก็ยาวจัดล่ะ เพราะว่าก็มีนักขนาด หากเปิ้นก็จะได้แสดง
แล้วฮู้ก็มากี่คน
ฮะ
มากี่ชีวิต
สี่ลำลูกน่ะ ก็เป๋นวันนี้ก็นักแสดงเปิ้นนัก ก็เปิ้นได้จับ ก็เปิ้นได้จุง ถ้าใผบ่มีก็ต้องบุญ ตึงบ่ได้หนุน ก็ปะว่าอัน มาตกมาตก คนบนจะได้หอน เป๋นบุญเก่าบุญหลัง แสดงก่อนบุญแห่ง เอา มันจะฆ่าคนได้
อันบ่เมือเนาะ
เออ บ่เมือ
รวมนักแสดงมีถึง 200 ชีวิต มาออกหัวคิด มาจ้วยในก๋าน ถ้าเอารามเกียรติ์มาเล่นตี้มหาวัน มาตวยก่อน 200 คนเน่อ ตี้ไหนจะมีมาเล่นนี่แก จันแก้วเขาแกข้าบ่ ได้อู้เวอร์ มาเต๊อะ มาเต๊อะ มาหาผ่อกั๋นเน่อ มื้อนึ่งเขาละจะมาสะอาด
มันก็เหมือนในละครซอเนาะ ผีเสื้อห้วยก่อนนะ พ่อพญาก่อน
อันนี้ก็ตั๋วใผตั๋วมัน
ตั๋วใผตั๋วมัน
ก้อยเต๊อะ ก้อยเต๊อะ มาผ่อ เจิญแม่เจิญป้อตึงบ่ได้กิ๋นแหนง รามเกียรติ์เปิ้นจะเอามาแสดง เป๋นบาเป๋นเพลงก๋านแสดงจั๊นสูง เจิญกั๋นหมด คุณปู่คุณลุง เฮาเป๋นคนละพายุมาจ้วยกั๋นมาผ่อไว้ อันนี้เฮาเอาเพลงงิ้วบ่ แหมกำ เอ๊ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงงิ้วกั๋นเน่อ
ก็เปิ้นจะได้ก็บอกก่อนเอาไว้ พี่น้องเหนือใต้ อยู่ใก้จะอยู่ไก๋ บ่ว่าใผจะอยู่ตี้ไหน บ่ต้องห่วงต้องใย ก๋านตางบ้าน พูดถึงตี้เปิ้นจะแสดง ตึงบ่กิ๋นแหนงได้ผ่านแล้วจะแย่ง ใผจะอยู่จอง ใผจะอยู่บ้าน ขอหื้อเตรียมตั๋วมาดู
โอ้ ก็เดี๋ยวได้ต้อนรับเน่อ
ก็ขอปี้น้องมาดูกั๋นแต๊ๆ ขอเจิญป้อแม่ จูงเอาลูกเอาหลาน เพราะว่าเรื่องนี้มันสำคัญ ถ้าบ่ได้หันวันนี้ว่าอั้น ปี้น้องเฮาตึงบ่ได้ดูตี้ไหน จะมีใผๆ จะแสดงหื้อแหมซอง โอ้ ถ้าบ่หันนี่ก็พวก